ประวัติศาสตร์รัสเซียภายใน สาม นาที อาณาจักรมอสโกเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ซึ่งมันก็ใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียวก่อนที่จะเป็นจักรวรรดิมองโกล เป็นอาณาจักรที่หนึ่งของรัสเซีย อาณาจักรที่สอง อาณาจักรซาร์แห่งรัสเซีย เป็นอาณาจักรที่ครอบครองราชย์ตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้เวลานานหลายปี เป็นอาณาจักรที่สองของรัสเซีย อันดับที่สาม จากราชวงศ์โรมานอฟ ราชวงศ์โรมานอฟนั้น เป็นสีเหลืองดำและขาว ซึ่งเป็นอาณาจักรที่สามของรัสเซีย ครอบครองราชย์เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ต่างหากนะครับ สี่ จักรวรรดิรัสเซีย จักรวรรดิรัสเซียเป็นอาณาจักรที่สี่ของรัสเซีย ซึ่งก็เป็นอาณาจักรที่สี่ของรัสเซีย ครอบครองราชย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือคริสตศักราชนั่นแหละ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครอบครองราชย์หลายปี เป็นอาณาจักรที่สี่ของรัสเซีย ห้า สหภาพโซเวียต นั่นเอง ครอบครอง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรที่สี่ของรัสเซีย ในอันดับที่ห้าของรัสเซียต่างหากล่ะ อาณาจักรที่หก รัสเซียธงสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ธงสีฟ้า ครอบครองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันหนึ่ง กว่าเก้า กว่าสิบปีกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นอาณาจักรที่ครอบครองราชย์หลายปี และเป็นอาณาจักรที่หกของรัสเซีย เจ็ด รัสเซียสีน้ำเงินปัจจุบันนั่นแหละ ซึ่งครอบครองเมื่อปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครอบครองกว่า ยี่สิบสี่ ปีนั่นเองนะครับ เป็นอาณาจักรที่เจ็ดของรัสเซียนะครับ สำหรับใครอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของแคนาดา ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ